เอากี่ทะลุดี สองก็พอแล้วกันเบาๆ <laughs> เออถามมาแล้วบอกเดี๋ยวร้องเพลงร้องเพลงไว้ใจได้กา แต่ว่ามันไม่มีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ backing track อะ แต่ว่ามันมีนี่นะ มันมีแบบเมโลดี้ด้วยนะ เรา20ทะลุ911ก็ไงก็มาลงแถวนี้บ้างให้มันแบบ กระจายกระจายกันไปทะลุแบบกระจายกำลัง <laughs> ให้มันแบบว่าเศษๆมาทะลุปุ้งปุ้งแถวนี้บ้างแบบเมื่อวาน <laughs> เมื่อวานเนี่ยโคตรตกใจอ่ะแม่งเข้ามาพี่หนึ่งจะมาทะลุเหรอปุ้ง พี่จิมแม่งโคตรโชคดีอ่ะวันนั้นอะเข้ามาอยู่ในห้องพอดีเลย พี่จิมบอกเข้ามาโอ้ยขอบคุณนะโดนัทที่พี่หลังๆพี่จิมเข้ามาตั้งแต่วันนั้นพี่จิมเข้ามาดูตลอดเลย พี่จิมบอกไม่พลาดไม่พลาดแล้ววันหลังพี่จะมาดูโดนัทบ่อยๆเผื่อพี่จะโชคดีบ้าง เป็นตัวนำโชคเลยทีเดียว มา <coughs> ตั้งใจฟังนะคะ แต่ก่อนแต่ไรไปเอาตังได้กันเฮาก็ไปต้อยกันตึงวันแสนมวนใจ พอพบหูจักสาวชาวกรุงบ่เต้าใด อายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา ก็เพียงบ่เมินเชื่อกำปั้นแล้วกาหูจักเพียงหน้าตาหูใจเปิ้นหรือเปล่า ตึงวันเปิ้นมีบ่ใจมาคอยเฝ้าเปิ้นใจอีเราคงบ่ดีไปไว้ใจ กินผักกาดจอบ่เคยกินพิซซ่าหากว่าลงตอนใจอยากจะได้ เปิ้นบ่ใจคนเมืองบ่เมินหากเปิ้นลาไกลอายจะอู้จะได้บ่ออก ก็บ่ได้ห่วงทวงให้ยังวุ่นวายเป็นแค่เพียงเสียดายถ้ากลัวอายโดนหลอก เปิ้นคิดกับอายจะได้ก็บ่บอกเป็นใจอีแล้วคงจะดีไปไว้ใจ มันไม่อันก็บ้านมีน้อยเปิดดึกจัง ไอ้คือเปิ้ลคืออ้าย อ้ายคือเรา ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานๆจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา บ่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานๆจะไว้ใจได้กา ว่าใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา ไม่มีสักทะลุเลยเหรอ <laughs> รอเล่นจบแล้วโอ้ยกดผิด มือไปโดน เนี่ยจะเอาเอฟเฟกต์ออกไม่ได้เอาออกทุกทีเลยอ่ะ เห็นเชลเราปะล่ะเห็นแล้วลักกี้วันนั้นลักกี้ส่งมังกุฎให้ก็ดีใจมากแล้ว วันนั้นมีคนใจให้ร้องเพลง อันหนึ่ง จะให้ร้องเพลงอะไรอีกไหมอ่ะ เห็นเชลเราปะล่ะ ไม่พี่หนึ่งชอบขี้โกงชอบแบบส่งแบบแคปแบบแค่ข้างหลังมาเว้ยแต่จริงๆเรารู้ว่ามันมีเกินจากนั้นพี่หนึ่งไม่ต้องแคปมาแล้วนะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่พี่หนึ่งแคปมาวันนั้นพี่หนึ่งมีกี่เชลไม่รู้อะแต่ข้างหลังมันเป็นเลขศูนย์ไว้พี่แกก็แคปมาแค่ตรงนั้นอะแล้วจริงๆมันมีอีก แล้วแบบว่าไม่เนียนอะไม่เนียนอะแล้วแบบ พี่หนึ่งจะเล่นมุกหรืออะไรวะ ส่งมาแล้วแบบไม่ใช่นะมันไม่ใช่